สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเจ้าพระยา โทร ศูนย์สอง สี่สามสี่ หนึ่ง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 
และนี่ก็คือฟิตกายฟิตใจนะคะ แล้วก็อยู่กับครูปลื้มเหมือนเดิมเพราะวันนี้เราจะได้ฝึก Pilates ของโปรดของตุ๊กกันอีกแล้ว สวัสดีค่ะครูปลื้ม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครั้งที่แล้วเราเป็นท่า bridging ต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ครูปลื้มจะสอนท่าอะไรคะและเพื่ออะไร
ค่ะ โอเค วันนี้ก็คือเน้นเป็นซีรีส์ abdominal นะคะ abdominal strength ใช่
อ๋อเป็นหน้า ท้อง
เน้นหน้าท้อง
เหมาะกับ summer แบบนี้เลยค่ะ คือบ้านเรา summer ตลอดทั้งปีนะคะจริงๆแล้วหน้าฝนแล้ว
ใช่
แต่ปีนี้ไม่มีฝนเลย เพราะฉะนั้นทำ
ค่ะ
ab แล้วไปทะเลกันดีกว่าอ่ะแล้วก็ท่า ab นี้ยังไงบ้างคะครูปลื้ม
ค่ะ ก็วันนี้จะมีเป็นท่า abdominal curl นะคะ ก็คือเอ่อ abdominal curl ก็จะเน้นเอ่อหน้าท้องตรงช่วงเอ่อช่วงบน upper นิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกท่าหนึ่งจะเป็น signature ของ Pilates ค่ะ ก็คือท่า the hundred
โอ้
อ่าตัวนี้ก็คือจะเป็นท่าที่คุณโจเซฟ Pilates อะค่ะ เขาใช้ในการ warm up อ่า warm up นักเรียนก่อนที่จะเล่นไปในท่าต่างๆ เนื่องจากว่าท่านี้มันเป็นการเอ่อออกกำลังกายที่เน้นเน้นแกนกลาง
อ๋อ
activate กล้ามเนื้อ core muscle แล้วก็ได้เกือบจะทุกส่วนเลยของร่างกายอะค่ะ
อื
อ่า
มงั้น
งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีไหมคะ
ลองดูนะคะ
โอเคค่ะ
ครูปลื้มว่าตุ๊กจะรอดไหมคะวันนี้
สบายมากค่ะสำหรับคุณตุ๊ก
ค่ะ มาค่ะ อ่ะอยู่ในท่านี้
ค่ะ นอนหงายชันเข่าค่ะ นอนหงายลงมาเลยค่ะ อ่า
ค่ะ
แยกขากว้างเท่าช่วงสะโพกเหมือนเดิมเลยนะคะ
ได้ไหมคะ
อ่า น้ำหนักเต็มฝ่าเท้าเหมือนเดิม เข่ามี space ขนานกันเข่าอยู่กว้างเท่าช่วงกระดูกรองนั่ง
ค่ะ
hip bone ของเราด้วยนะ อ่า โอเค จากนั้นนะคะ ราบสะบักให้ติด mat ไว้ให้แน่นนะคะ เอ่อ เราสามารถที่จะเป็น neutral spine ก็คือเอ่อมี curve ที่หลังล่างนิดนึงนะคะ หรือว่าจะเป็น imprint หลังก็ได้นะคะ ก็คือคุณตุ๊กสามารถ curl สะโพกนะคะ ม้วนสะโพกได้นิดนึง ราบหลังลงเป็น flat back ค่ะ อันนี้เลือกได้ค่ะ สองเวอร์ชัน
ค่ะ
อ่า แต่ว่าวันนี้เราขอเป็น neutral ก่อนนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นมือค่ะ สองข้างประสานไว้ท้ายทอยด้านหลังค่ะ
นี้นะคะ
อ่าศอกกางไว้นะคะ ศอกกว้างไว้นิดนึง ให้เรามองขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วเอ่อเรายังเห็นศอกเราอยู่นะคะ เราจะไม่กะกว้างจนเกินไปจนบีบสะบักไปด้านหลังนะ โอเค จากนั้นค่ะ พร้อมค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ engage หน้าท้องนะคะ หรือเกร็งหน้าท้องเล็กน้อยค่ะ แล้วค่อยๆโค้งหลังค่ะ โค้งศีรษะพร้อมหลังขึ้นมาค่ะ upper body ของเรานะคะ ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เขม่าท้องไว้ให้แน่นนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเน้นเรื่องของเอ่อซี่โครงของเรานะคะเอ่อเป็นการ shorten หรือย่นระยะซี่โครงของเรามานะคะ เพื่อให้เข้ามาใกล้กับสะโพกของเราให้ได้มากขึ้นนะคะ จากนั้นค้างไว้ตรงนี้นิดนึงค่ะ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออกค่ะ ค่อยๆวางหลังลงมาค่ะ ลงกลับมาท่าตั้งต้นของเรานะคะ อีกครั้งค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ เกร็งหน้าท้องเขม่าค่ะ ดันซี่โครงลงไปหากระดูกสันหลังให้เยอะแล้วโค้งหลังบนขึ้นมา คางมีสเปซไว้นะคะ ตามองตรงไปด้านหน้า หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปลายสะบักยังติดแมทไว้ค่ะ แล้วค่อยๆ roll down ลงมาค่ะ ดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ เขม่าท้องค่ะ ดันซี่โครงลงไปหาแผ่นหลังให้เยอะค่ะ แล้ว curl ตัวเองขึ้นมา upper body นะคะ ปลายสะบักจะยังติดอยู่ที่ mat ไว้นะคะ ตามองตรงไว้ คางมี space มีส้มใต้คางหนึ่งลูก ค้างไว้ตรงนี้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งก่อน หายใจออกค่ะ ค่อยๆ roll down ลงมาค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เรียบร้อยสำหรับท่าที่หนึ่งนะคะ
อืมและจริงๆแล้วท่านี้ต้องทำกี่ครั้งคะ
โอเค ท่านี้จริงๆแล้ว abdominal curl อะค่ะ ประมาณ ห้า ครั้งต่อเนื่องค่ะ พักแป๊บหนึ่งและทำได้อีก
อืม
ห้า ครั้งค่ะ
อืมกี่เซตคะ
ประมาณ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเร่งรัดนิดนึงก็ สาม เซตค่ะ
ก็เซตละห้าสามเซตอ่ะเดี๋ยวเรามา
เซตละเซตละ สิบ ค่ะ สามเซต
อ๋อเซตละสิบสามเซตอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ ได้ค่ะ
โอเคงั้นเราไปท่าต่อไปก่อน
โอเคค่ะท่าที่สองเป็น
ค่ะ
เอ่อ The hundred นะคะ Signature ของ Pilates ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆยกขาขึ้นมาค่ะ นอนราบแบบนี้นะคะ ยกขาขวาขึ้นมา Table Top ค่ะ ขาซ้ายขึ้นมา Table Top Table Top ก็คือเข่ากับสะโพกอยู่ในแนวเดียวกันเป็นเส้นตรงนะคะ
อืม
แล้วข้อเท้าสูงกว่าเข่าเล็กน้อย พอยปลายเท้าไว้ค่ะ engage หน้าขาคือเกร็งหน้าขาเล็กๆนะคะ
ค่ะ
จากนั้นค่อยๆราบหลังลงไปนะคะ imprint หลังลงไปค่ะ หลังจะราบลงไปเป็น flat back นะ แขนข้างลำตัวไว้ จากนั้นค่อยๆเหยียดแขนขึ้นไปด้านบนเพดานค่ะ เป็นท่าเตรียมค่ะ ปลาย ปลายนิ้วชี้ไปบนเพดานนะคะ ราบหลังไว้ สะบักยังติดแมทอยู่นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกนะคะ ค่อยๆลดแขนลงข้างลำตัว ข้างลำตัวนะคะ เขม่าท้องค่ะ ดันซี่โครงลงไปหาแผ่นหลังแล้วค่อยๆโค้งหลังและศีรษะขึ้นมาค่ะ ตามองตรงไปด้านหน้ามีส้มใต้คางหนึ่งลูก จากนั้นค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆโรดาวลงมาค่ะ แขนชี้ไปบนเพดานก่อนนะคะ ครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเขม่าท้องค่ะ ลดแขนลงข้างสะโพกค่ะ curl up ขึ้นมา หลังบน ปลายสะบักยังติดไว้ จากนั้นหายใจเข้าหนึ่งครั้งนะคะ ตีแขนค่ะ แขนแข็งแรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำลังมาจากท้องแขนนะคะ สอง สาม สี่ ห้า และ สอง สาม สี่ ห้า ไปคางมี space ไว้ curl up อีกนิดนึง ปลายสะบักยังติด mat แขม่วท้องเกร็งหน้าท้องไว้ลึกๆค่ะ ตีแขนไปเรื่อยๆ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเข้า สอง สาม สี่ ห้า ออก สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ อีกเซตสุดท้ายนะคะ สอง สาม สี่ ห้า และ สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้านะคะ ค่อยๆโค้งหลังและศีรษะขึ้นมานิดนึง แล้วค่อย roll down ลงไปค่ะ วางเท้าซ้ายและเท้าขวาค่ะ โอเค โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อันนี้คือสองท่าสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ สบายสบาย
รู้สึกเลยค่ะว่าคือบริหารหน้าท้องจริงๆเราไม่ต้องถามตั้งแต่แรกก็ได้
ใช่ค่ะ
นี่คือหน้าท้องเกร็งตลอดเวลา อันนี้ก็คือสิ่งที่สาวๆอยากมีซิกแพคกัน
ค่ะ ใช่ จะเป็นเส้นสวยๆข้าง
งั้นครูปื้มสรุปอีกทีหนึ่งอย่างท่าแรก
ๆ ค่ะ
ค่ะที่เป็นเรียก abdominal curl ให้ทำขึ้นแล้วลงอย่างนี้ได้เป็นหนึ่งครั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำซ้ำอย่างนี้สิบครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ทำทั้งหมดสามเซต
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็มาท่า
ค่ะ
hundred
ใช่
ค่ะ
ห้าร้อย ก็คือเราตีแขนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าหนึ่ง
หายใจเข้า
สองสาม สี่ ห้า หายใจออก อันนี้นับหนึ่งเซต
ห้าเข้าห้าออก
ใช่ นับเป็นหนึ่งเซตค่ะทำสิบเซต
หนึ่งเซต สิบเซตก็คือหนึ่งร้อยพอดี หนึ่งหนึ่งร้อยตีแขน
ใช่ ใช่ เป็นที่มาของชื่อ The ฮันเดรด
The hundred และอันนี้ทำร้อยเดียวพอ
ค่ะ ร้อยเดียวพอก่อนค่ะ
มากกว่านั้นก็ไม่ไหวแล้วค่ะอันนี้ก็คือท่าสำหรับหน้าท้องในวันนี้
ค่ะ ใช
ครูเพิ่งสรุป่ให้ฟังอีกนิดนึงค่ะว่าเพื่ออะไรนอกจากที่เรารู้กันแล้วว่าซิกแพคอย่างเงี้ยค่ะ
ประโยชน์ของมันค่ะ อ่ะซิกแพคหรือ abs abs สวยๆแล้วนะคะ เราก็เออจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อสมมุติว่าเราทำงานทุกวันใช่ไหมคะ นั่งเยอะ
อืม
เดินเยอะ นั่งเยอะเอ่อจริงๆอ่ะคุณตุ๊กรู้ไหมว่าเราเราเอ่อเราเราใช้กล้ามเนื้อหลังเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
overload มาก
อ๋อ
ใช่เนื่องจากว่าเอ่อมันค้างหรือว่าอยู่ใน
เออ
position ที่นาน เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหลังทำงานหนักมาก
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องเอ่อได้มีการแข็งแรงขึ้นมา เราสามารถสร้างสร้างตรงนี้ได้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแบ่งเบาภาระของกล้ามเนื้อหลังไปอะค่ะ
อืม
ที่สำเอ่อเคยก็จะมีคนที่หลายๆคนบอกว่าเวลาเราหายใจเข้าออกเขม่วท้องอ่าแล้วก็ท้องพองท้องยุบอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยทำให้หายปวดหลังได้หลักการเดียวกันค่ะ
อืม โอ้มีประโยชน์มากกว่าแค่หุ่นสวยรูปร่างดีนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวยังไงคราวหน้าครูปลื้มยังจะมีท่าอีกหลายท่า แล้วก็บริหารเฉพาะส่วนอีกหลายส่วนนะคะ แต่เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงหน้าเราจะพาครูปลื้มและคุณผู้ชมนะคะ ไปพบหมอกันค่ะ